ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ เอามื้อนี้กับวันจันทร์ที่ 13 พฤษภาคม 2567เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาสรุป ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ งวดที่ผ่านมาได้พี่น้องเด้อนี่ที่พ่อแต้มหมอยเบิ่งนี่ครับเด่น6บ่มานะพี่น้อง ครับมาตัวร่อง1กับ9มา1เนาะพี่น้องเนาะออก1 1 5 5นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เอามื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้องกับบ่าวแหลมพารวยก็สิมาพามาสรุปทั้งเบิดทั้งมวลมีอยู่ซ้ำเก่าเลยพี่น้อง18อาจารย์ดัง นะครับ เอานำมาเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ ได้ตัวใด ครับพี่น้อง อ๋อกระเชบบ่าวแหลมเป็นผู้ลงคะแนนคือเก่านะพี่น้อง เตรียมกระชีเป็นคนอ่าน นะครับ18อาจารย์ดังนะพี่น้องเด้อ ครับพ่อเตรียมจะเริ่มเลยนะครับจากอาจารย์กำแพงเพชรเด้อพี่น้องเด้อนี่ ครับบนล่างวิ่งลูด6กับ1 6กับ1ครับบัดนี้ส่วนจับคู่ได้อพี่น้องเด้อจับคู่ก็ตามนั่นแหละตัวเน้นก็คือพ่อเตรียมท่าซีไว้ แต่ว่าก็ระวังไว้กันเบิ้ลเด้อพี่น้องเด้อ994422นี่ครับอาจารย์กำแพงเพชรเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์กำแพงเพชรเนาะครับเนาะไปเร็วจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมันหลายอาจารย์ นะครับ เอาไปต่อที่เซียน บ่าวแหลมพารวยเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแหลมพารวยพ่อเตรียมบ่ได้ลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ครับก็เอามาสรุปเอานะครับเนาะ ครับบนล่างวิ่งโลด5ตัวเดียว ลงคะแนนก่อนพี่น้อง ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้อง ฟัน54ได้พี่น้องเด้อ54 53ลดแต้มขึ้นแต้มน้ำก็ได้ นะครับจับคู่ตัวกันตัวรองก็29 94 25ได้พี่น้องเด้อ ครับส่วนเลข3ตัวตัวเน้นกับท่าสีไว้นี่ละ นี่คืองวดที่ผ่านมาเข่าเด้อครับเด้อ11เข่า11เอางวดนี้บ่มีเป่าตัวนี้
ครับ
เอาแคปหน้าจอครับผม ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์ชมพู่พี่น้อง อาจารย์ชมพู่บนล่างวิ่งลูด6กับ8เอาว่าแหลมลงคะแนน6กับ8ครับเอาบาดนี้ส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับจับคู่ตัวเน้นกับท่าสีเขียวๆไว้แล้วพี่น้อง เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์ชมพู่เนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เมงพี่น้องอาจารย์เมงนี่ มีแต่ชุดวินนะครับ แต่ว่าล่างนี่ได้ยินว่าเด่นหาเด้
แต่มันบ่มี
ครับ
โอ้มีอยู่
ก็แสดงว่า คันเบิ่งตามนี่มันสิแม่น2แต่ว่าอาจจะมาเด่นหานะล่าง
สองนี่หลายกว่าเด้สองบ่ตกจับครับ
แม่นบ่เนาะ
2 2 5 2 7
เอาเป็นว่า2กับ1นี่ลักษณะสิแม่นบ่
ครับ ครับเอาตัวติดซะตัวติดหลายครับ
เอาตัวติดเนาะตัวติดไหลเอา2กับ1นะพี่น้องเด้อ ครับเอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้ออาจารย์เหม่งบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายนะครับเด้ออาจารย์เหม่งเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทางพี่น้อง ครับเซียนคนริมทางบนล่างวิ่งรูด5กับ6 5กับ6มาเหลี่ยมลงคะแนน5กับ6ครับเอาบาในส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับตัวกันตัวยังกระเบื้องไว้นะพี่น้องนะ1 4 2 4 3 4ครับ เน้นล่างนะอาจารย์ว่าเพิ่นเน้นล่างนะครับเด้อเนี่ย
ขึ้นว่า
เน้นล่าง เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม เกฝนนครปฐมพี่น้อง บนล่างวิ่งลูด7กับ9เอา7กับ9ลงคะแนนครับพี่น้อง7กับ9ครับเอาบานี้ส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับจับคู่ก็ตามนี้พี่น้องกันเบิ้ล2 2นะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเจฝนนครปฐมนะครับเนาะ ครับงวดที่ผ่านมากัน11นะครับเด้อเขานะครับ เอาไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู07พี่น้องปู07งวดที่ผ่านมากับเข่าตกกันนะพี่น้องเด้อตัวเบิ้ล11ครับงวดนี้ปูให้มาบนล่างวิ่งรูด7กับ3 7กับ3ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้องงวดนี้ปูมีเน้นนะครับ07 17 67ตัวเน้น กันเบิ้ลก็เบิ้งไว้เด้อพี่น้องเด้อ3377เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู07เนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อที่ปูโคราชพี่น้องปูโคราชบนล่างวิ่งลูด0กับ2 0กับ2เนี่ยลงคะแนนก่อนพี่น้อง ครับเอาส่วนจับคู่เด้อพี่น้องเน้นติด2 3 2 4 2 5 2ครับตัวเน้นพี่น้อง ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปูโคราช ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูสมหวังโอ้งวดนี่ปูมั่นใจเลยเด้อพี่น้องเด้อศูนย์ตัวเดียวโคโลเลย ครับบนล่างวิ่งรูดศูนย์ตัวเดียวเอาลงคะแนนก่อนพี่น้อง ครับ ปูเน้นที่07เด้อพี่น้องเด้อตัวบนเน้นเฮามักเข้าก็เอา พี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูสมหวังเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่หนุ่มสวนยางพี่น้องหนุ่มสวนยางนี่เลขวิ่งบ่เคยหลุดเด้อพี่น้องเด้อหนุ่มสวนยาง ครับบนล่างวิ่งรูด6กับ8เอา6กับ8ขอให้ส้นกันตัวเดียวเด้องวดนี้ ครับ6กับ8เอาส่วนจับคู่เด้อพี่น้องแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู578พี่น้อง ปู578งวดที่ผ่านมาเลขวิ่งเข่าอยู่เด้อครับเด้อแต่ว่างวดนี้ปูให้มาบนล่างวิ่งโลด9กับ0 9กับ0ครับเอา9กับ0เอาจับคู่ได้พี่น้องแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู578เนาะครับเนาะ ครับเอาไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งโลด3กับ4 3กับ4ลงคะแนนก่อนพี่น้อง3กับ 4ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ
ได้ตัวใด
ครับเน้นที่ติด4เนาะพี่น้องเนาะ
เออบอกมาจังได
ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษนะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม
มีตัวใด
ไปต่อครับผม ไปต่อที่สุดใจพารวยได้อพี่น้องเด้อสุดใจพารวยเลขวิ่งก็เข้ามาดีตลอดนะพี่น้อง เอาบนล่างวิ่งลูด
ว่าของเส้นโอแม่นตัวใด
1กับ 6 1กับ6มาแหลมลงคะแนน1กับ 6
อันเลขวิ่นไหม
ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้อง เน้นที่1626ได้อพี่น้องเด้อ
เลขกัน
ครับเอาแคปหน้าจอครับผม
เลขที่มันออกกันบ่
เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะ
โอ้ ลาวพัฒนามันออกกัน เลขมันออก
ไปต่อครับผม
21155
ไปต่อที่เซียนนาดีพี่น้องโอ้งวดนี้ฟันตัวเดียวอีกแล้วพี่น้อง บนล่างวิ่งลูด6ตัวเดียวเอาลงคะแนน6 6ตัวเดียว ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้อง16เน้น65เน้น26เน้น66เน้นนะครับเด้อกันเบิ้ล22นะครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้องเซียนชัยวานงวดที่ผ่านมากับเข่าเด้อครับเด้อ ครับงวดนี้บนล่างวิ่งลูด1กับ2เอา1กับ2 1กับ2ครับเอาส่วนจับคู่พี่น้อง เน้น25 26 27ได้พี่น้องเด้อกันเบิ้ล22 77ครับแคปหน้าจอครับผม
ได้ยินอยู่
เตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่พี่น้องพ่อแหล่นอนนาบนล่างวิ่งลูด6กับ7เอาบ้าแหลมลงคะแนน6กับ7 6กับ
ศูนย์
7ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้อง แคปหน้าจอครับผม
ครับ
เอาขอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ
เรียกเล่น เขียนแล้ว
ครับไปต่อครับผม
7
ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้องเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมากับเขาเด้อพี่น้องเด้อ ครับงวดนี้บนล่างวิ่งลูด2กับ3เอา2กับ3ลงคะแนนก่อนพี่น้อง2กับ3ครับ
4
เอาส่วนจับคู่พี่น้องแคปหน้าจอครับผม
0 7
เน้น72 62 52นะพี่น้องเด้อเบิ้ลกับเบิ้งไว้22 33นะครับ เอาพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ
3
ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม สุดท้ายท้ายสุดก็คือของพ่อแต้มนะพี่น้องของพ่อแต้มก็สิบ่ได้เว้ายากกับพี่น้องเนาะ บนล่างวิ่งโลด6กับ7เอา6กับ7ลงคะแนนก่อน
เอามี 80พร้อมบอก
กับ 7เอาไปในส่วนจับคู่พี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อกัน52กับ77น้ำพี่น้องเห็นปะ ครับ เอาผิดพลาดประกาศได้พอเตรียมกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะ
วัน 30 40 นี่
ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับอ่ะมานับคะแนนน้ำกันบัดนี้พี่น้อง
พี่น้องแคปหน้าจอครับผมครับนี่คือแนวทางนะครับเนาะ
เอา
ครับสุดท้ายของพ่อแต้ม
โอ้งวดนี้ สีเด่นเด่นอยู่เด้อพี่น้อง
70 ครับพี่น้อง70ก็ระวังกัน
เอาพอเตรียมสิบ่ไล่สู่ฟังได้บัดเด้อพี่น้องเด้อ0มี3คะแนนเด้อ1มี4คะแนน
โอ้อัน 30 ตัว30 นั่นเลย
2มี 4 คะแนน 3มี3คะแนน4มี1คะแนน5มี2คะแนน6มี8คะแนน7มี4คะแนน
ตัว80 นี่เป็นตัวกันเนาะ
8มี 2 คะแนน9มี2คะแนนฉะนั้นแล้วเด่นสุด6อีกแล้วพี่น้อง
บ่าวแหลมกับ
เอาเพราะว่า 80ซะนี่
ญาติหกเลยพี่น้อง ครับเพราะว่า
ครับเด่น 6 รอง1
70 เขียนแล้ว
2 7
หนึ่ง
1
สอง
2
เออแม่นอยู่
เจ็ด
7
ประมาณรีวเนาะ61พี่น้อง
นะ61 62พี่น้อง
อ๋อขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเจ้าหนอ
61 62 ระมัดระวังเด้อ
เออ ใส่ละ
62 นี่คือ
พอ
สี
ขนาด 62
รัฐบาลไทยมื้ออื่นยังอีเข้าไป
ครับ61 62
แม่น
ครับเสียงดังๆนี่ว่ามันไผเด้อพี่น้องพ่อเพชร
เพราะว่ามื้ออื่นยังสิได้เข้าไปยังสิได้อั่นลวงไปโรงพยาบาลนำนะ
เอา ตัวที่บนเน้นเฮาเก่าเด้อพี่น้องเด้อนี่มาได้คือกันนะครับตัวร่องนี่
ครับครับสวัสดีครับผม
ครับ เอาเลยครับพี่น้อง61 62 67นะครับ
ก็ได้หกคู่แล้ว
เอาสัดเจนเนาะพี่น้องเนาะใครอยู่เด่นตัวเดียว เอามาวิ่งกันเลย เอาผิดพลาดประการในพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะครับฉะนั้นแล้วพอเตรียมขออวยพรคอยจับคู่เขาเด้องวดนี้ นะครับขอให้ FC ได้สุขๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอาเขาไปแล้วก็อย่าลืมได้พี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกหลังหวยลาวพัฒนาออกประมาณ 2 ทุ่มครึ่งพ้อกับพ่อแต้มใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ให้สุขๆมันๆเฮงๆรวยๆกัน สวัสดีครับผม